ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับขอนำเสนอนะครับเป็นมีดแบบพกพาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วันนี้นำเสนอสี่เล่มนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มี สี่แบบสี่อย่างนะครับแล้วก็สี่ขนาดนะครับผม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แอดไลน์เบอร์ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับผมอาจจะมีเสียงรถวิ่งหน่อยนะครับพอดีวันวันนี้มารีวิวที่หน้าบ้านนะครับผม ครับ มาชมเล่มแรกนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นด้ามไม้ ฝักทำจากเขานะครับเขาน่าจะเป็นเขาควายนะครับผมนี่นะครับความยาวเกือบเจ็ดนิ้วนะครับฝักลมด้าม นี่นะครับ ด้ามเป็นไม้นะครับ นี่ครับ กันและด้ามนี่นะครับเป็นแสงแวววาวนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเงิน หรือว่าแต่คงจะไม่ใช่ปีเนียมนะครับเพราะว่าแวววาวมากนะครับ นะครับ จัดว่าสวยนะครับ ยังยังไม่ได้พิสูจน์ดูว่าเป็นอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นโลหะที่เหล็กดูดไม่จับนะครับผมนี่นะครับฝักนี่เป็นเขานะครับทำจากเขา น่าจะเป็นเขาควายนะครับนี่รัดด้วย หวายนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดทรงขุดว่านของหลวงพ่อรุ่งนะครับมีดทรงนี้ ไม่ค่อยได้เจอนะครับผมเพิ่ง เพิ่งได้เจอเล่มแรกนะครับผม แต่อาจจะมี อาจจะอยู่กับ ท่านอื่นนะครับแต่ของผมนี่เพิ่งได้บูชามาเนี่ยครับผมเพิ่งได้เจอเล่มแรกนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเขานี่นะครับ การแห้งของเขานะครับ เขาสัตว์เขาควายนะครับผม นี่นะครับ ชมใบมีดกันนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับใบมีดยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง นะครับ สีมาเปลวเพลิงตอกได้สวยงามนะครับผม ความกว้างของใบมีดนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่นิ้วครึ่งเลยนะครับนี่นะครับ ยาวสามนิ้วครึ่งความกว้างนิ้วครึ่งนะครับ สันมีดหนานะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับเงินทองนาคนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นมีด ทรงขุดบ้านนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ดูข้างนะครับ แห้งแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่ครับ ลึกนะครับตอก เสมาเปลวเพลิงนะครับ ข้างบนนะครับลายกระดก สวยงามนะครับผมอักขระพระคาถาชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามานะครับผม ครับ เรามาชมเล่มที่สองนะครับผม เล่มนี้นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับผม ดูความเก่านะครับ นี่นะครับ ความยาวเกือบเก้านิ้วนะครับฝักลมด้ามนะครับนี่นะครับท่านใดที่ต้องการหามีด เก่าๆนะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ นี่นะครับทุกเล่มเลยนะครับเก่าเก็บเข้มขลังแน่นอนนะครับผม นี่ครับดูสภาพของไม้นะครับ ไม้นี้นะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ ดูการยุบการแห้งของเขานะครับฝักนะครับ นี่นะครับ มีน้ำหนักเบานะครับไม้ออกสีดำนะครับ น่าจะเป็น การันตีไม่ได้นะครับว่าเป็นไม้อะไรแต่น้ำหนักเบานะครับคงจะไม่ใช่ไม้ พวกไม้ ชิงชันพวกอะไรนะครับน่าจะเป็นไม้พวก ขนุนแก่นมะขามนี่นะครับนะครับไม้มงคลนะครับที่เอามาทำเครื่องรางนะครับ ขออนุญาตนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นะครับเกือบห้านิ้วนะครับ นะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อรุ่งนะครับผมนี่นะครับ ยาวของใบมีดเกือบห้านิ้วนะครับ ตีไปห้านิ้วเลยก็ได้นะครับ นะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับตะกรุดทองนะครับ นี่นะครับกันรัดด้ามตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับผมนี่นะครับ ดูข้างนะครับความเก่าของข้างนะครับ นะครับแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม เป็นมีดพกพาของหลวงพ่อรุ่งนะครับ สนใจเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับมาชมเล่มที่สามนะครับ เล่มนี้พิเศษหน่อยนะครับ ความยาวนะครับฝักรวมด้ามนะครับ นี่ครับเกือบสิบนิ้วนะครับผม นี่ครับ ไม้ดำเลยนะครับผม นี่นะครับไม้ชิงชันนะครับผม ความแข็งไม้ชิงชันกับไม้พยุงใกล้เคียงกันนะครับ มันจะเทียบ นะครับเพราะว่า ไม้พยุงเขาจะสีสว่างนะครับไม้ชิงชันเขาจะเข้มนะครับ นี่ครับเป็นแหมเงินนะครับผม มีเส้นลวดรัดนะครับ กันรัดด้ามเนี่ยเป็นเงินนะครับดูความเก่าของเงินนะครับผม นี่นะครับ ดูเส้นลวดนะครับละเอียดนะครับผม ดูความแห้งของไม้การยุบตัวของไม้นะครับผมนี่นะครับ ความเก่าของเส้นลวดนะครับของเงินนะครับแหมนะครับแหมรัด ฝักนะครับ ปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับนี่นะครับสีเงินเก่านะครับ ชมใบมีดนะครับใบมีดยาวนะครับ ห้านิ้วนิดๆนะครับผม นี่นะครับตอกได้สวยงามนะครับ เล็บจิกนะครับเสมาเปลวเพลิงนะครับ สันมีดหนานะครับมีตะกรุดสามดอกนะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับ นาคเงินทองนะครับเห็นไหมครับ ดูข้างนะครับแห้งแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่ครับตอกได้สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็ ชอบเล่มไหนก็ คิดเก็บไว้ในใจแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับผม เรามาชมเล่มที่สี่นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้ฝักรวมด้ามนะครับผม เกือบสิบสองนิ้วนะครับผมนี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับกันและด้ามเป็นเหล็กนะครับทำจากเหล็กนะครับ ดูความเก่าการยุบตัวของไม้นะครับเห็นไหมครับ ที่อายุผ่านการมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับผมนี่นะครับ ดูเก่าความกล้าของเขานะครับดูความยุบตัวนะครับของไม้นะครับที่แห้งจากธรรมชาตินะครับ เห็นครับ นี่นะครับดู ความเก่าของเขานะครับ ชมใบมีดนะครับ ใบมีดเกือบเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับหกนิ้วครึ่งนิดๆนะครับผม นี่ครับ รอยตอกนะครับ นี่ครับข้างบนนะครับตอกเป็นกระหนก เถาวัลย์นะครับเกลียว สวยงามนะครับ ใบมีดหนานะครับ นี่ครับแต่ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งไม่มีตะกรุดนะครับไม่ฝังตะกรุดนะครับ นี่นะครับยุคแรกๆยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็อย่าลืมครับติดต่อทักทายเข้ามานะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ